โอเคก็เข้ามาสู่ paper นะครับ วันนี้ก็จะมี paper สองตัว ตัวแรกก็จะเป็น RBF นะครับ เป็นประชุมนักวิเคราะห์นะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยเราจะค่อนข้าง neutral นะครับ ก็เป็นเรียกว่าธุรกิจต่างๆ ก็ค่อนข้างจะ in line กับที่เราเคยคาด ตั้งเป้าก็โตรายได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ คิว หนึ่ง เนี่ยก็จะโต year on year ก็จะเป็นมาจากการลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ถ้าต่างประเทศที่เขาเป็นตัวที่น่าจะสนับสนุนการเติบโตปีนี้ ก็จะมีอินเดียที่ดูดีนะครับ น่าจะโตมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เวียดนามก็เริ่มโฟกัสมากขึ้น ส่วนจีนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจเนี่ยของจีนนะครับ ก็ถือว่าเศรษฐกิจจีนโตช้ากันที่เขาเคยคาดหวังกับจีนเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าลดทอนลงไป แต่ในขณะเดียวกันมีกลับกันมาก็เป็นรัสเซียนะครับ ซึ่งมีข่าวว่าอาจจะมีการสั่งสินค้าเนี่ยเพิ่มเติมจากเอเชียนะครับ พวกตัวโดยเฉพาะตัวที่เป็น coating นะครับ นี่ก็ก็จะลดการสั่งจากยุโรป แล้วก็มาทางเอเชียเพิ่มขึ้น ก็ RBF เองก็เป็นหนึ่งในน่าจะเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ที่อาจจะเจาะตลาดรัสเซียได้เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เลยเป็น potential growth ในอนาคตที่อาจจะทดแทนจีนได้นะครับ แล้วก็ครึ่งปีแรกเนี่ยตัว coating เนี่ยจะเป็นตัวหลักนะครับที่จะที่จะเป็นไฮไลท์ในการเติบโตนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายละ ก็จะเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ใหม่ตัว Hello Boy นะครับ ซึ่งก็เป็นน้ำหวานนะครับ เป็นรสกลิ่นผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่บวกนะครับ กับทางตลาด ดังนั้น Margin โดยภาพรวมของปีนี้ก็เชื่อว่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับ ปีแล้ว สามสิบเจ็ดจุดหก ก็น่าจะบวกได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่เรียกว่า RBF เองก็น่าจะปีนี้ก็น่าจะยังทำได้ดีนะครับ เราก็เลยยังชอบ แล้วก็ target price อยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่จะ turn around ได้ปีนี้นะครับ อีกตัว PRM จริง PRM ก็พูดไปสักสักสัก หลาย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 วันละ เพราะว่าราคาหุ้นก็สะท้อนกลับขึ้นมานะครับ เมื่อวานก็มี analyst meeting นะครับนักประชุมนักวิเคราะห์ ภาพก็เป็นอย่างที่เคยได้ยินกันนะครับ ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะกำไรเป็น new high นะครับ น่าจะแตะที่ใกล้ๆ สองพัน ล้านเลยนะครับ แล้วก็หลักๆก็จะมาจากการที่มีกองเรือใหม่นะครับ แล้วก็เขาอาจจะมีการทำธุรกิจ offshore ที่เพิ่มขึ้นด้วย ก็จะมีเป็น partner ใหม่ๆเข้ามา อันนี้ก็เดี๋ยวรอรายละเอียดจากบริษัทเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรื่องเรื่องของการมีเรือใหม่ แล้วก็ภาพรวมของธุรกิจจริงๆยังไปได้ต่อเนี่ย อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่เรียกว่าผู้บริหารเลยมองว่าราคาหุ้นณปัจจุบันมันไม่สะท้อนการเติบโต แล้วก็เรียกว่ามีการทำ share buyback เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยอย่างที่เราเคยรายงานไปแล้วนะครับ ก็จากเดิมเนี่ยแปดร้อย ล้านก็เป็นประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเลย แล้วก็เพิ่มจำนวนหุ้นที่จะซื้อคืนเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านหุ้น ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวอย่างที่เราเล่ามาตลอดเรื่องของการบริษัทซื้อหุ้นคืนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นลดทุนไปนะครับ ก็ทำให้ อี พี เอส หรือว่าอะไรต่างๆมันดูดีขึ้นด้วยนะครับ จากจำนวนแชร์ที่ที่หารออกไป แล้วก็แน่นอนมันก็สร้างความมั่นใจกับนักลงทุนด้วยว่าเขาก็มองว่าธุรกิจเขาเติบโตได้ดี แต่ว่าราคาหุ้นมันไม่สะท้อนนะครับนี่ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นนะครับแล้วก็ฐานะทางการเงินเนี่ยแข็งแกร่งนะครับเงินซื้อ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นนะครับก็เลยทำให้ภาพรวม PRM เนี่ยเรายังชอบนะครับแล้วก็โดยรวมของธุรกิจก็ดูดีด้วยนะครับเราก็ยังแนะนำซื้อนะครับที่ราคา target price สิบแปด บาท
แล้วก็ครบรอบ Tisco ห้าสิบห้า ปีนะครับ ก็ใกล้จะครบเดือนมีนาแล้วด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ อันนี้ก็สำหรับลูกค้า Tisco เทรดหุ้นนะครับผม อันนี้รับแต้ม Smart Point คูณ สาม ไปเลยนะครับ เอาไปแลกบัตรกำนัลนะฮะ อ่า Starbucks ก็ได้นะครับเป็น
อืม
Gift Voucher ในเซ็นทรัลก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆแลกเป็นแบบประกันได้ด้วยนะพี่มนต์นะฮะ เป็นประกันสำหรับ เอ่อ คนที่เรารักก็ได้นะครับผม แล้วก็ เอ่อ ตัวของอนุพันธ์ก็รับแต้มไปเลยคูณสี่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์กองทุนรวมนะครับ ซื้อกองทุนรวมที่แนะนำเนี่ยก็ เอ่อ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับ รับบัตรกำนัล Gift Voucher มูลค่า สองร้อย บาทเลย
ต้องบอกว่าเวลาผ่านไปเร็วนะครับโปรโมชั่นนี้จะหมดวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี้ก็วันนี้ว่า สิบเก้า แล้วก็เหลือแค่ สิบ วันเท่านั้นเองนะครับยังไงก็รีบกันนิดหนึ่งนะ